สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูอาหารอร่อยๆและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศไทยค่ะ กับ www.foodtravel.tv ค่ะ วันนี้นะคะเชฟก็มีเมนูที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ นั่นก็คือทะเลผัดน้ำพริกเผาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ปลาหมึกนะคะ กุ้งค่ะ ต้นหอม น้ำตาลทราย น้ำมันพืช น้ำปลา พริกขี้หนูนะคะ ใช้แบบเม็ดใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ กระเทียมสับ น้ำพริกเผา น้ำมันหอยค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะที่ร้อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วใส่กระเทียมค่ะ พริกนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็เหมาะที่จะทานกับข้าวสวยนะคะ เป็นกับข้าวไทยๆนะคะ ได้แค่นี้พอแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ ปลาหมึกและกุ้งกัน สำหรับปลาหมึกและกุ้งนะคะ เครื่องทะเลถ้าเกิดสุกเกินไปนะคะ เนื้อเขาก็จะกระด้างนะคะ ก็จะไม่อร่อยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะผัดไม่สุกมากแล้วถึงจะมาปรุงรสกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ หัวหอมใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ และน้ำปลาค่ะ ผัดให้หอมใหญ่สุกเล็กน้อยก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากเกินไปนะคะ ก็จะไม่น่ารับประทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจดสูตรไม่ทันนะคะ หรือสนใจเมนูอื่นๆนะคะ ก็คลิกไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.foodtravel.tv นะคะ อาหารไทยจีนฝรั่งนะคะ เรามีครบเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทะเลผัดน้ำพริกเผานะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ